เพชรน้องเนย ยังไงบ้างน้อง จังหวะโดดใส่เขาเนี่ยสวยเลย
มั่นใจตัวเองเกินไป
มั่นใจเกินไป ถือว่าเข่าลูกนั้นสวยเลยนะ แต่เสียดาย
ไม่ว่า กระโดดไปมั่วๆมันโดน
ก็โดดไปก็จังหวะที่เราได้นับได้ทำไมเรามั่นใจตัวเองไป
ใช่ครับมั่นใจ
จากที่เป็นรองกลับมาเป็นต่อแป๊บเดียว แล้วก็มาโดนไปโดนลูกอะไรโดนศอกอ่ะ
กรรมการเขาแย่งก็ลอกฟัน
อืมจังหวะคำละกับกำกึ่งพอดีอ่ะ
ใช่ครับ
อืมจากวันนี้อยากขอโทษใครบ้าง
ก็ขอโทษทุกคนครับ คนที่ติดตามครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ทำไมวันนี้พลาดเพราะมั่นใจตัวเองเกินไป
มั่นใจ
อืมถ้าจังหวะได้นั้นแล้วมาถอยมาตั้งรับหน่อยก็ถือว่า ดีกว่านี้นะอ่ะไม่เป็นไรน้องสู้กันใหม่โอเคครับตอนนี้ก็ถือว่าพลาดไป ครับโอเคน้องสู้ต่อสู้ต่อเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ อ่ะสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าสุดๆไปเลยเมื่อกี้
ครับมันครับมันครับได้ลูกหมาครับ
คนละนับ
ครับ
เราไปเราเป็นต่อแล้วไปพลาดโดนเข่าลอยอ่ะ
เขาลอยครับ
โดนถึงไหนเข่าลอยเมื่อกี้
ตบนี่ครับ
โดนโดนปลายเข่าหรือว่าเต็มเต็ม
เต็มครับ
เต็มเต็มนะนี่ครับอัดฉีดมาแล้ว คนละนับคนละนับ แล้วจังหวะที่เราโดนปุ๊บตั้งหลักได้อาจจะเอากาวขึ้นเลย
ได้ครับจังหวะเขาโดนมาพอดีครับศอกครับ
อ่า เราได้นับเขาลูกอะไร
ไอ้ศอกตอนเต็มกรามครับ
เต็มเต็มเลย
ครับ
ก็ถือว่านับนับหลังดังกว่าแต่ก่อนเราจะโดนเนี่ยเราเป็นต่ออยู่ตอนนั้นอ่ะเออรู้ไหม
ครับ รู้
อ่ารู้ว่าเขาเดินเขาพยายามเดินใส่เรานะ
ครับ
ก็ถือว่าย้ำชัยไปได้แล้ววันนี้นี่มีอัดฉีดด้วย
ครับเนี่ย
มีเดิมพันด้วย
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าก่อนชกนี่เล่นตัวเองไปด้วยดิ
เล่นตัวเองไปสองหมื่นครับ
เอาค่าตัวเล่นเลย
เอาตัวเล่นเลยครับ
มั่นใจเลย
ครับมั่นใจครับ
โอ้ก็ถือว่าวันนี้นี่ ได้ทุกทางเลย
ครับ
อ่าย้ำชัยได้
ครับ
ขอบคุณใครบ้างน้องวันนี้
ก็ขอบคุณ ครูน้อยครับขอบคุณพี่นุ่มครับแล้วขอบคุณ เทรนเนอร์ครับขอบคุณ คนสนับสนุนครับ วันนี้ก็ทำได้ครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณนะพ่อแม่ครับที่
อ่า ประเดิม
คนครับครับที่คอยเป็นกำลังใจ
ประเดิมสีเสื้อใหม่เลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ทนายหนุ่มไฟแรกเลยเหรอ
ไฟแรกก็ให้เริ่มต้นเลยหมื่นหนึ่งแล้วไฟนี้ก็เริ่มเดิมพันให้อีกสองหมื่น
ไฟแรกเลย อ่าครับ ครับ
ก็บอกว่าถ้าชนะก็เอาไป
ครับผม
ให้ไปอีกสองเป็นสองหมื่นห้าแล้วอีกห้าพันไปให้เทรนเนอร์
ครับผม
ก็คุยกันทุกอย่างให้มันชัดเจน
ครับผม
ก็อยู่ที่ตัวมันบอกว่าเฮ้ย ไอ้เก่งไฟนี้อยู่ที่มันนะลงลงทุนให้ พอต่อไปเนี่ยอนาคตอยู่ที่มันแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจครับ
ครับ
ก็ขอบคุณป๋าชุนแล้วก็พี่นกน้อยแล้วก็หลานสำเริงนะที่ให้เกียรติไว้วางใจมาใช้ที่เสื้อสอไปจังหวัด
ครับ
ราชเดชก็วันที่หนึ่งแล้วก็หยก หยกคีรีก็วันนี้ไฟแรกประเดิม
ครับผม
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากจากเรากับ ที่โดนนับก่อนแล้วมาทันทีนับกลับ
อืมก็
นึกว่าหายไปแล้ว
ครับผม
ขอบคุณมาก
อ่าครับผมอ่ะน้องชายฝากแฟนคลับหน่อย
วันนี้ก็ ฝากไอ้ขอบคุณแฟนคลับแล้วคอยเชียร์ครับวันนี้เป็นกำลังใจวันนี้ทำได้แล้วครับ
วันนี้ก็ทำได้นะได้ทั้งเอาเงินตัวเองไปเล่นด้วยแล้วก็มีอัดฉีดอัดฉีดมีเดิมพงเดิมพันอะไรก็ได้เลยรวมๆก็น่าจะหลายตังค์อยู่ก็ปีปีใหม่นี้ก็มีเงินกลับบ้านแล้ว อ่าบางอย่างบางอย่าง ลูกน้ำเมื่อกี้
ตอนตอนที่เราโดนนับนี่คิดไหมว่าเราจะกลับมาได้